วันนี้นะครับ ผมจะปะยางเราจะปะยางด้วยตัวเองนะครับ
มีอะไรมั่งมีอะไรมั่งอุปกรณ์อะไร
มัดยางที่ปะยาง อันนี้ที่เอาไว้ใส่น้ำถ้ามัน จะเช็คว่าล้อมันรั่วหรือเปล่าครับ
โอเค ถ้าอย่างนั้นเราก็จะได้ ลงมือทำเลยนะครับวันนี้ช่างใหญ่ครับ จะ ทำการปะยางครับตอนนี้ ลองบีบล้อยางดูดิมันรั่วยังไงมีลมหรือเปล่า อ๋อ
ไม่มีครับ
อันนี้คือรั่วจริงครับ รั่วจริงนะครับตอนนี้
ตรงนี้ไม่รั่วนะครับ
อันนั้นไม่รั่วครับ โอเคช่างใหญ่เขาจะ ปะยาง จักรยานอื่นเราต้องหมุนตัวนี้มาก่อน หมุนตัวนี้
อ๋อนี่
มาตรงกลางนี้ก่อน
เอาหนูถอดออกเลยด้วย เนี่ย
หมุนตรงนี้หมุนออกก่อน โอเค
เอาเดี๋ยวพ่อบอกว่าไม่ช่วยเอา
ก็ช่วยกันไง
พ่อก็แค่บอกไม่ใช่
แล้วจากนั้น เหล็กไอเนี้ยเราจะ
ต้องงัด
เรางัดเนี่ยเราต้องดูด้วยนะเดี๋ยวมันจะโดนยางในเพิ่มเติมเนี่ยเราดูเนี่ยเราต้องงัดสองอันมาตรงนี้นะ ดูดิให้มันขอบอ้าว ขอบนะ เห็นไหม อันนี้ให้พ่อช่วยนะเห็นไหมขอบยาง ฟึบ แล้วก็เราก็วางใส่ซี่เนี่ย เสร็จจากนั้นเราก็
เอาอีกอันหนึ่ง
เหมือนกันเลย ใส่ตรงนี้ไอ้นี้ตรงกลางขยับมาตรงนี้
มา
สอดเข้าไปสอดเข้าไปสอดเข้าไป โอเค งัดขึ้นมา แล้วก็วางสอดข้างล่างสอดทางนี้ฝั่งนี้ โอเค เสร็จจากนั้นเอาตัวนี้ไล่ไปทีละนิด
อันนี้หนูทำเอง
โอเค ไล่ทีละนิด
เดี๋ยว
เอาก็สอดอย่างนี้สิมาจะพ่อจะสอนก่อนที่แรก เนี่ยสอดเหมือนเดิมเนี่ยใกล้ๆเนี่ย
อ๋อเราไม่รู้ทำ
สอดเข้าไป เอางานคือเห็นไหมเอาสอดอีกหมุน หมุนเอา นี่ก็สอดทางนี้เลยเนี่ย โอเค เอาขึ้น แล้วเอาตัวนี้ออกมา เอาตัวนี้ออกมาเนี่ย แล้วก็หมุนไปแล้วก็งัดอีกตรงนี้ โอเคเอาไว้เอาตัวนั้นมา หมุนไปอีก
ทีนี้หนูลองทำเองทั้งหมดดิ
โอเคโอเคโอเค
อะไรอ่ะ
ไปไม่เป็นไร เอาตัวนั้นไป งัด งัดงัดงัดไป
สุดท้าย
โอเคโอ้ยระวังมันโดนตรงนี้เนี่ยมันโดนไอ้เส้นข้างล่างอ้าวโอเค เสร็จจากนั้นจบแล้วนะ
เอา
จบแล้วอ่ะ เราหมุนอันนี้มาตรงกลาง เนี่ย โอเค เราหมุนอันนี้มาตรงกลางฟึด
พ่อไปนั่งเอาถุง
โอเค นี่
ที่ว่า
ดูมือเราเนี่ยสอดเข้าข้างในแล้วก็ดึงตัวนี้เข้าไป
เนี่ย
เนี่ยดึงตัวนี้
อ๋อ
สอดแง้มแง้ม แง้มไปดึงโอเคดึงยางในออกมา โอเค
เฮ้ย
เอาไว้ตรงนี้ เอาไว้ตรงนี้
ยืมหมอ
เดี๋ยวมันมี เบรกมันอยู่เดี๋ยวนะ เบรกมันโดนมันตึง โอเค
บ้านลุงเขียวก็ปะยางนะ
โอเคเนี่ยฮะ เรียบร้อยแล้ว
แต่ว่าเราจะเอาออกไงก็
ไม่ได้เอาออกเอาไว้นี่เลยเสร็จจากนั้น เดี๋ยวนะ
เติมลม
เสร็จจากนั้นเราจะได้เติมลมเข้าไปแล้วก็ต้องไปเอาน้ำมาใส่ตรงนั้น
ตอนหนูเป็นคนกดได้ไหม
กดปุ่มตรงนี้ อ้าวปิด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  อ้าว พอละ เราเจอรูรั่วแล้วครับ ไหนรูรั่วมันรู้ไหมว่าตรงไหน โอ้โหตรงนี้นี่เอง หนึ่งที่ครับตรงนี้ เนี่ยเห็นแล้ว
ลองใส่น้ำดิ
ยังไม่ต้องใส่ครับตอนนี้เราต้องปะก่อน ยังไม่ต้องเพราะว่าเราเห็นแล้วเราไม่ต้องใช้น้ำ
อ้าวทำไม
แต่ถ้าเราไม่เห็นเราค่อยเอาใช้น้ำตอนเราเช็คก่อนตอนนี้เรารู้แล้วว่าตรงนี้ใช่ไหมรั่ว
แล้ว
รู้ไหมว่าเดี๋ยว
ต้องมีอีกตรงหนึ่งสิ
เดี๋ยวไอ้ตรงนี้ใช่ไหมเดี๋ยว ไอ้ตรงเนี้ย เนี่ย ดูสังเกตตรงนี้เนี่ยไอ้ตรงรูมันใช่ไหม เนี่ยแล้วมันรั่วตรงนี้แสดงว่าหนามมันก็ต้องทิ่มตรงนี้สิ เราก็เอามือลูบข้างในมันเนี่ย ว่ามันจะมีหนามไหม ไหนรูมัน
ไหน
เนี่ยตรงเนี้ย
งั้นเราดูเช็ค
ลูบดูถ้ามีหนามมันก็จะทิ่มมือเรา มีไหม
ทำไมหนูไม่รู้สึกเจ็บ
มันไม่มี แสดงว่าหนามมันหลุดไปแล้ว เสร็จจากนั้นเราก็ต้องลูบให้มันรอบๆ
อันนี้นะครับมันจะเป็นที่อะไรอ่ะว่านี่เป็นที่อะไร
อันนั้นกระดาษทราย
กระดาษทรายนะครับ
เรามานั่งตรงนี้มานั่งตรงนี้
อันนี้คือสติกเกอร์นะครับเนี่ย
ที่แปะมันมานั่งตรงนี้ก่อนเดี๋ยวจะบอกวิธีการ โอเคนั่งตรงนี้ก่อน
อันนี้อะไรเนี่ย
โอเคนั่งลงลูก
อันนี้คืออะไร
นั่งลงก่อน โอเค เมื่อกี้นี้เรารู้แล้วใช่ไหม ว่ามันรั่วอยู่ตรงเนี้ย
ไหน
นี่ไง นี่ไง โอ้โห อย่างนี้ปกติแล้ว ถ้ามันรั่วตรงอื่นเนี่ยเราต้องมาใส่อย่างเงี้ยเนี่ย เราต้องเอากระดาษทรายขัดมัน
ขัน
เฮ้ยอย่าขัดแรงนะเดี๋ยวมันจะขาดขัดให้มันเป็นรอยสะอาดสะอาด โอเค ไหนดูดิ มันเป็นขุยย้อยขูดไปเรื่อยๆ จับดีๆนะมา เดี๋ยวพ่อช่วยจะได้เร็วขึ้น อันนี้คือการทำความสะอาดแผล
เหมือนที่เราเอายาอะไรนะ ยาสีอะไรนะ
แอลกอฮอล์ใส่แผลเราใช่ไหม
ใช่
อันนี้ก็คือทำความสะอาดเพื่อจะให้ ไอ้นั่นน่ะ จับลูกเอาใส่ อย่าทำแผลให้มันใหญ่ขึ้นนะเราขันให้มันสะอาดนะ ถ้าทำแผลให้ใหญ่ขึ้นมันจะลำบาก ตอนนี้มันลำบากนิดนึงเพราะว่ามันมาตรงจุกพอดีเลย เดี๋ยวมาพอช่วยตรงนี้มันลำบากนิดนึงมันตรงจุก ไหน โอเค เนี่ยเราทำความสะอาดข้างๆ
เดี๋ยวก็จะได้แปะสติกเกอร์แล้ว
เราไอ้นั่นเลย เดี๋ยวนะ ว่าเราจะ อยู่ไหม เราจะปะจักรยานใช้เองได้ไหม
อันนี้เขาบอกว่าอะไรอ่ะ
นั่นแหละที่
จุกมัน
ครับ
เนี่ยหมายถึงไอ้ข้างล่าง แล้วก็แกะ
นี่นะ เราพยายามทำความสะอาดแผลมันนะ เราต้องให้มือสะอาดแล้วก็เวลาเราทำความสะอาดเนี่ยเราห้าม เอามือไปจับมันนะลูกนะเดี๋ยวมันจะเป็นน้ำมันเดี๋ยวมันจะ ไม่ได้ โอเค
ไปละ
อันนี้คือแผลมันพอดีแล้วครับเนี่ย มา ติ๊กเกอร์มาทีเนี้ย โอเค แล้วเราแปะตรงนี้เลยนะ นี่นะตรงนี้เลยนะ
เอาติดมือจังอ่ะ
มันเหนียวลูกมา ไอเนี่ยตรงกลางเลย โอเคเยี่ยม นี่คือ เราแปะเรียบร้อย
เก็บไว้ใช้ใหม่ก็ได้นะครับ
อันนั้นเอาไว้ใช้ใหม่อีกถ้ารั่วอีกเราก็ใช้ใหม่ได้หลายอัน โอเค เสร็จจากนั้นเราเสร็จแล้วนะ นี่คือเราปะเสร็จแล้ว
ยัง แต่ยังไม่ได้เติมลม
เราต้องเติมลม เดี๋ยวนะเดี๋ยวพ่อเสียบปลั๊กก่อน
หนูหมุนรอ
เอาเดี๋ยวเสียบปลั๊กก่อนสายไม่ถึง หมุนสาย เดี๋ยวพ่อช่วย
มาใช่ไหม
โอเค
อ่ะหนูจะเติมได้ไงหนูต้องการรถพ่อนะไม่ใช่
โอเค เสร็จจากนั้นพอละ ไม่ต้องหมุนเยอะ เสร็จจากนั้นเรากดปุ่มเลย กดปิดกดปิดกดปิดโอเค
หนูแข็งคอ
พอแล้วแค่นี้เราเช็คได้ โอเค เสร็จจากนั้น
แล้วก็เอาใส่
เราเช็คเราเอากระถังน้ำเข้าไป
แงะเหมือนเดิม
ไม่ใช่ไม่ใช่เราเอาถังน้ำเช็ครั่วว่ามีรอยอื่นไหม ทีนี้เราเช็ครั่วแล้วอ่ะเก้าอี้ออกมาเก้าอี้ออกมาก่อน
นะ
มันเกะกะ
เดี๋ยวหนูเช็คเอง
โอเค
หน้าที่หนู
ตรงนี้นะ
เอ้าแล้วมาดูสติกเกอร์
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราต้องเอามาลองอย่างนี้
โดนก็ไม่เป็นไรใช่ไหม
เสร็จจากนั้น เราจุ่มอย่างนี้นะ เนี่ยดู มันไม่รั่วแล้วเห็นไหม ถ้ามีรั่วแล้วมันจะมีฟองอากาศขึ้นแต่ว่า
อ่ะ เอาพวกนี้มั่ง
เราต้องเลื่อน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 ดูเอาค่อยๆเลื่อน
หนูขอนั่งน้ำเล่นหน่อย
ได้ ค่อยๆเลื่อนดูไปเรื่อยๆนะ
เอาติดอ่ะติดไอ้เนี่ย
ค่อยๆดึงลูกค่อยๆดึง เนี่ยค่อยๆขยับ โอเค ดึงลงไปเห็นไหม ดูฟองอากาศขึ้นมา เหมือนลูกโป่งรั่วไม่มีใช่ไหม โอเคไม่มีก็เลื่อนไป ลงอีกดิจุ่มลงไป รั่วเปล่า โอเคไม่รั่วดิ
เป็นอะไรน้ำ
ฮะ มีฟอสขึ้นมาไหม
ไม่มีอ่ะ
ไม่มีนะเนี่ยถ้าเป็นอย่างนี้ฟองอากาศนี่ต้องระวัง ว่ามันรั่วไหมไปไม่มี โอเค เลื่อนไป มีไหม ไม่มี โอเค เสร็จจากนั้นเลื่อนไป เอาดูดีๆดิลูกจุ่มแล้วก็ดูดีๆมีฟองอากาศขึ้นไหมดูดิ โอเค ไม่มีเลื่อนไป อ้าวจุ่มลงอีก โอเค นะ สรุปแล้ว
อะไร
อ๋อแค่อากาศอยู่ข้างนอกลูกอย่าไปแกะมัน สรุปแล้วตอนนี้เราปะยางสำเร็จ เหลือแค่ ทีนี้เราประกอบนะครับ
มันบีบได้
เราต้องเอาลมออก
อ้าว
ลม
ทำไม
ต้องเอาลมออกก่อนแล้วเราก็ยัดเข้าไปที่เดิมแล้วค่อยเติมใหม่ อันนี้คือต้องเก็บเครื่องมือก่อน เอาลม
แล้วก็งัด
ไม่ใช่เอาลมออกด้วยไม่ทีนี้ไม่ต้องงัดละ เวลาเอาลมออกเนี่ย เราต้องจิ้มตรงนี้ลูกเดี๋ยวลมมันจะออก
ไหนอ่ะขอลองจิ้มหน่อย
เดี๋ยวหา โอเคใช้ครีมนี้ก็ได้
จิ้มจิ้ม
จิ้มเข้าไป นั่นไงจิ้มเลย จิ้มเข้าไปเนี่ยเห็นไหมแฟบลงไปแล้ว จิ้มเรื่อยๆ โอเค มือเราบีบนี่ด้วยไล่ลมออกไป นี่ไง อ่ะหมดแล้ว ทีนี้ เราปะเสร็จเราต้องเอาเข้าที่เดิม เราเข้าที่เดิมไหนไหนตรงไหนเนี่ยเห็นไหม
เอา
รูมันตรงนี้ลูก รูมันตรงนี้เอาเลื่อนมา เลื่อนก่อนนะเดี๋ยวนะ เลื่อนก่อนนะ ไหนอ่ะ โอเคตรงนี้ อ้าว
แล้วก็เอา
ยัดเข้าไป ยัดเข้าไปให้ตรง
นี่ยัดเข้าไปก่อน
ยัดเข้าไปรูนะ ตรงยัง นี่ไง
นี่หนูก็ยัดเข้าไปยัดยัด ยัด
เดี๋ยวมันเข้าไปแล้วนิดนึงทีนี้เราก็ยัดอันนี้เข้าไปทีละนิดนี่ยัดฝั่งนี้ก่อน ยัดยางนี้ไปก่อน โอเค เอายัดเข้าไป ช่วยกันยัดเข้าไป โอเคนะ เนี่ยเห็นไหม เรายัดเข้าไป ยัดเข้าไป จบแล้วนะ โอเคเราเอายางนี้เข้าไปที่เดิมทีเนี้ย นั่งลง โดยที่การกดเข้ามาเอานั่งลงลูก กดตรงนี้ปึ๊ดหนึ่ง แล้วก็กดไล่มา
โอ้ยอยากกดมาก
โอเคโอเคเอากด กดตัวนี้ไล่ไปดิ
นะ
กดไม่พ่อจับให้กดไป เปิดไป กดไป เห็นไหม เราจะไม่ใช้ตัวนั้นงัดเดี๋ยวมันจะไปโดนยางในอีก โอเค
โดนลวด
เดี๋ยวมันรั่วอีกเห็นไหม เรากดเข้าไปกดเข้าไป
นี่เลื่อนมา
เราก็เลื่อนมา
แล้วหนูกด
โอเค กดทีนี้มันแข็งนะ มือเราเนี่ยต้องแข็งเนี่ยเห็นไหม เราต้องค่อยๆ เอา เย้ เสร็จแล้ว ทีนี้
ต่อมาก็
เราก็ต้องเติมลม
มา
โอเค สายยางมันพับลูก โอเค
มาหนูหมุนเอง
ทำเองทำเอง หมุนยังหมุนยัง พอละแล้วทีนี้ เราก็กดเลยเราก็จับนี้ด้วยเดี๋ยวมันแตก ถ้ามันตึงมากเราค่อยพอ ไง ตึงหรือยัง
ได้แล้ว พอแล้ว
เอาอีกเอาอีกยังไม่แข็ง
จบ
ยังอีก อีก อีก เดี๋ยวพ่อจะบอกเอา พอแล้ว แข็งยังพอยัง โอ้เยี่ยมเอาเติมอีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึง อีก เอาพอ เราก็คลายออก
แล้วฝามัน
ฝามันอยู่ตรงนี้น่ะ อ้าวเย่
ตอนนี้เราทำสำเร็จแล้วนะครับ
ก็เลยต้องเอาไปลองขี่ดู
พ่อเอาถ่ายด้วยดิ ถ่ายด้วยโอ้ พ่อก็ทำให้มันแฟบ
ระวัง
ทำไมนั่นให้มันกดลงอย่างนี้
โอเค โอ้โหปะเองยางเองเลยครับตอนนี้ ใช้ได้ไหมใช้ได้ไหม โอ้โหปั่นใหญ่เลย โอ้โห มา ทดลอง เย้แสดงว่าเราสำเร็จแล้วจับมือกันหน่อยจับมือกันหน่อยจับมือกันหน่อย มา
เย้
เย้ เยี่ยมเก่งมากเก่งมากโอเค ถ้ารั่วอีกเราต้องทำยังไงนะเราทำเป็นหรือยังตอนนี้ถ้ารั่วอีก
ทำเป็นแล้ว
เยี่ยมมาก